สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง YouTube Channel Midnight Barista นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกระดาษดริปตัว Roast Level ของ CAFEC นะคะ ว่าทั้ง 3 ตัวนี้ต่างกันยังไง ต่างกับตัว CAFEC ตัวนี้ยังไง แล้วก็ T90 เนี่ย ที่เขาบอกว่า Flow Rate มันคล้ายๆกับ Abaca มันใช่ตัวเดียวกันจริง ๆ หรือเปล่า ที่มาของกระดาษทั้ง 3 ตัวนี้ทางผู้ผลิตเขาคิดว่ากาแฟที่ถูกคั่วมาแต่ละระดับควรจะมี flow rate ในการดริปกาแฟที่ต่างกัน เพื่อที่จะดึงเอารสชาติของกาแฟออกมาให้ได้มากที่สุด กระดาษอันนี้ปรับ structure มาแล้วทำให้ flow ของน้ำเป็นไปตามที่เขาต้องการ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า แต่ละตัวมี structure ต่างกันยังไง เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ T92 เหมาะกับกาแฟคั่วอ่อน ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาคิดว่าควรจะใช้เวลานานในการสกัดกาแฟคั่วอ่อน ฉะนั้นกระดาษของเขาถูกออกแบบมาให้น้ำไหลช้าลงนะคะ กระดาษตัวนี้มีรอยย่นแค่ด้านนอก ด้านในไม่มีรอยย่น พอมันเรียบเนี่ยพื้นที่ที่น้ำสามารถสัมผัสและไหลผ่านน้อยลง น้ำก็จะไหลช้าลงค่ะ มีความหนา 0.15 มิลลิเมตร มีความหนาแน่นของกระดาษสูง เกิดจากการบีบอัดกระดาษให้ด้านในเรียบนะคะ ต่อกันที่ตัวที่ 2 เลยนะคะ T90 เหมาะกับกาแฟคั่วกลางไปถึงเข้ม flow ปานกลาง แล้วก็เท่าๆกันตลอดการสกัด กระดาษตัวนี้หนาเพียง 0.28 มิลลิเมตร ความหนาแน่นต่ำ มีรอยย่นทางด้านนอกด้านในนะคะ รอยย่นของเขาสูงกว่าตัว T83 ที่เราจะพูดต่อไป ก็เลยทำให้น้ำไหลผ่านได้เร็วขึ้น flow ของกาแฟก็จะเร็วกว่าตัวนี้ แล้วก็เร็วกว่าตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะคะ T83 เหมาะกับกาแฟคั่วเข้ม ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการกินกาแฟคั่วเข้มนะคะ แต่ว่าวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นเนี่ยชอบกินกาแฟคั่วเข้ม กระดาษของเขาหนา 0.22 มิลลิเมตร ความหนาแน่นปานกลาง มีรอยย่นทางด้านนอกด้านใน แต่รอยย่นเนี่ยเตี้ยกว่าตัว T90 ทำให้น้ำไหลเร็วในช่วงแรก และพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็จะช้าลง กระดาษ Roast Level ทั้ง 3 ตัวนี้กับตัว CAFEC Abaca ต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะเท้าความไปที่เจ้า Abaca ก่อนว่ามันคืออะไร โดยปกติแล้วนะคะ กระดาษมันจะมีทั้งแบบที่ผลิตมาจากเยื่อไม้ และผลิตมาจากเยื่อพืช Abaca เนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่ง ชื่อของเขานะคะก็คือ Abaca หรือว่า Manila hemp เป็นพืชในวงกล้วยที่เติบโตไว สามารถทดแทนทรัพยากรที่ถูกใช้ไปได้อย่างรวดเร็ว ตัวนี้เป็นใยที่ได้มาจากตัวพืช Abaca นะคะใยของ Abaca จะมีลักษณะยาวแล้วก็เหนียว ฉะนั้นกระดาษที่ได้ก็จะแข็งแรงแล้วก็บาง ตัว CAFEC Abaca เขาจะมีรอยย่นทั้งสองฝั่งเลย คล้ายๆกับตัว T90 แต่ว่า 3 ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของ Abaca เลย เมื่อกี้เราได้ตอบคำถามของข้อสุดท้ายไปแล้วนะคะ ที่ว่าเจ้าตัว T90 กับ Abaca เหมือนกันหรือเปล่า flow คล้ายกัน มีรอยย่นทางด้านในด้านนอกคล้ายกัน แต่วัสดุตัวนี้มี Abaca อันนี้ไม่มีนะคะ ถ้าเอาทั้ง 4 ตัวนี้มาดริปเราจะได้ flow rate ที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เราจะเอาน้ำเปล่า 300 มิลลิลิตรเทลงไปใส่กระดาษ แล้วก็จับเวลาว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าน้ำจะหมด โดยที่ยังไม่ได้ใส่กาแฟ และรอบ2นะคะ เราจะใส่กาแฟเข้าไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะมันก็ได้พาทุกคนไปดูกันแล้วนะคะว่า flow rate ของแต่ละตัวต่างกันขนาดไหนทั้ง 4 ตัวเนี่ยเราใช้กาแฟตัวเดียวกันในการดริปกาแฟแล้วก็ ratio เดียวกันหมดเลยนะคะถึงแม้ว่ากระดาษทั้ง 3 ตัวควรจะใช้กาแฟแต่ละเลเวลกัน แต่เราอ่ะตั้งใจที่จะวัดว่าถ้าเป็นกาแฟตัวเดียวกัน กระดาษมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายนี้นะคะ พบกับ Midnight Barista ได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ถ้าเรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับกาแฟเบลสัญญาว่าจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูอย่างแน่นอน แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย